ทุกคนรู้ไหมการที่เราทำเชื่อมโยงเรากำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับโลก เราจะเข้าใจเลยว่าเราคือความรักเกิดจากความรักมาที่เนี่ยเพื่อแผ่ขยายความรักให้กับผู้อื่นและทุกสรรพสิ่งในโลก เพราะเนี่ยคือหน้าที่ที่แท้จริงของเรา และพลังแห่งรักอ่ะสามารถขับเคลื่อนให้เราสำเร็จได้ทุกๆความฝัน เพราะเป็นพลังที่สูงมาก วันนี้หญิงออนเลยตกตะกอนได้ว่าการที่เราจะเป็นเจ้าหญิงในภาคที่ดีที่สุดของตัวเองต้องใช้พลังแห่งรักในการอวยพรด้วย และทุกครั้งก่อนที่จะทานอาหารหรือดื่มน้ำจะเอามืออังแล้วก็พูดว่าฉันอวยพรด้วยแสงสว่างแห่งรักอันบริสุทธิ์ให้เซลล์ทุกเซลล์น้อมรับเอาคำอวยพรนี้เข้าไปซ่อมแซมร่างกายให้สมบูรณ์สมดุลแข็งแรง ก็เริ่มสังเกตเห็นสุขภาพอ่ะดีขึ้น เพราะร่างกายเราคือวิหารที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วหลังจากนั้นอ่ะหญิงออนก็เริ่มที่จะอวยพรผู้อื่น เช่นวันนี้มีรายได้เข้ามาก็จะอวยพรให้คนอื่นอ่ะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวย มีคนเอาของกินมาให้เป็นความโชคดีของเราอ่ะก็อวยพรให้คนอื่นอ่ะได้รับความโชคดี วันนี้รู้สึกสุขภาพดีแล้วก็อวยพรให้คนอื่นอ่ะได้รับสุขภาพดีเหมือนกับเราอ่ะ หรือวันนี้เราเจอกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเป็นพื้นที่อบอุ่นมั่นคงปลอดภัยให้กันเสมอ เราก็อวยพรให้คนอื่นอ่ะได้รับเหมือนกับที่เราได้รับอ่ะ เพราะเมื่อเราอ่ะตั้งตนอยู่ในคลื่นความถี่ที่ดี อยู่กับการอวยพรตัวเองผู้อื่น การกระทำของเราอ่ะมันจะเป็นโดยอัตโนมัติ เราก็พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าเราไปเจอเรื่องที่ไม่ดีเราก็ขอบคุณเหตุการณ์เนี้ยแล้วก็อวยพรให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี ถ้าเราเจอเหตุการณ์ดีๆเราก็อวยพรให้ดียิ่งๆขึ้นไป ดังนั้นน่ะทำให้หญิงออนรู้เลยว่าการที่เราจะเป็นเจ้าหญิงในภาคที่ดีที่สุดของตัวเองเริ่มต้นจากโลกภายใน เพราะถ้าโลกภายในของเราดีโลกภายนอกก็จะดีตาม เพราะเราคู่ควรที่จะเป็นเจ้าหญิงกันสาว